ป้าเหมียวเราเหมียวเหมียว สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้เราก็ มาเก็บ อิฐนะคะเศษอิฐให้ดี เอาเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า เอาที่สั่งมาเนี่ย ตัวนี้น้องมุกตาพูดภาษาใบ้นะคะว้าวว้า นอนตื่นก็สวยนอนก็เลิกตื่นก็สวยมุกตาเนี่ย อ่ะอันนี้ก็ เป็นส่วนที่อยู่หลังห้องน้ำ ทุกทุกก้อนมีค่าเราอย่าทิ้งนะคะ อืม ได้ เห็นนั่นแหละสิทิ้งไปได้ปะเนี่ย อ้าว อืม เรามาดูนะคะว่าลีเดียจะทำอะไรนะคะ ไปเอาถุงมือนะคะวะ
อืม
ถุงมือ
บ่บ่
ฮะ
บ่ต้องเอา
อันนี้คุณวางอะไรข้าวไป เอามาค้ำ ว่าสิประตูห้องน้ำให้เป็นอัน ประตูคืออัน บังไว้ซื้อบ่งับบ่ได้แม่นบ่
อ๋อ
อ๋อ
สปาสปา
ฮะ
สปาสปา
สปา โอ้นะคะ
บ่มีนอน อันมองอันญี่ปุ่นอาบน้ำ มันสปาน้ำมัน
นี่แหละนะคะ ดูอ่าหนังญี่ปุ่นเยอะนะคะ จินตนาการก็สูง เออแบบนี้มันก็บ่เปลืองปูนแน่เนาะ เพราะว่าเราเอา นี่ไว้ข้างในนะคะ เขาก็เก็บมาหลายสะ
เออ ไม่ได้หาไม่ได้ใส่อะไรมา
ฮะ เต็มโค ฮะ
ไม่ได้ใส่อะไรมา หนังญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ดูนะฮะ
นะคะ
แต่ว่าส่วนมากจะดูคลิปไทยนะฮะ
จะดูเรื่องอะไรต้องมาถามดีๆนะคะ อันไหนสนุกอันนี้ไม่สนุก อันนี้ก็ซักผ้านะคะซักผ้าใส่แดดโอ้ยนะคะ ยอดเลยค่ะ แดดยามเที่ยงนะจะเที่ยงแล้วนะคะเปรี้ยงๆเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอัปเดตตัวนี้กัน เฮ้ย ฮัลโหล มุกตา ทำอะไรคะ คน นี่มุกตานะคะ ไปเดินหาพ่อต่อนะคะ
เออ
ฮะ
นะ
ไหนสิ
อะไร
ที่จะไหนบ้างเนี่ย
อันนี้ดีกว่าทิ้งเฉยๆนะฮะ
อ๋อไม่มีแล้ว
ก็ เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะฮะดีกว่าให้มันเป็นอัน อันอันนี้ก็
ขยะ
ไม่ใช่ลังอันนั้นไหม
อะไรนี่คือ
ใช่แล้วนะฮะอันนี้ตรงกิ้งกือจะหลบอยู่นี่
นี่มันเป็นย่านเนาะ
ว่าอีนี่แล้ว
ภาษาเนาะเอามาเอามาใส่ตัวนี้เอาเข้ามาตัวนี้มันก็สิบกมากอยู่อ่ะ
ไม่มาโอบแล้วนะฮะ
นี่แม่ตรงนี้ตรงล่างถ้วยนะ
ตรงไหน
เรามาวางรวมกันถ้าเราไม่โอบก็คือมาเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวจัดให้อ่า
ไม่สมมติว่าเราถ้าเราไม่โอบก็มาเหมือนเดิม
ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่ได้อะไรนะคะ
ไอซีต้องมองให้เป็นศิลปะนะคะ เอาว่าสิเป็นโรงทานคุณเตี้ยนะคะอยู่วัดกุลคำมุกตาหากระตือนว่าแม่เพิ่นเลี้ยวแล้วก็บ่จักนะคะ ตื่นสายมากค่ะปลุกยังไม่ตื่นนะโอ้ยเนาะ ผมจะโทรถามคุณเตี้ยเลยค่ะว่า เพิ่นเลี้ยงตะบ่ฮู้ไง อ่ะพาลูกไปกินแต่ข้าวแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นเลิกแล้วก็บ่ได้ไปดอกเนาะนะคะ ถ้าจะไปคนเดียวมันก็กระไรกระไรอยู่นะคะ เอาตัวเล็กไปกินด้วยแต่ว่าตัวเล็กเพิ่งตื่นนะคะ สงสัยจะเลวพร้อม อ่ะเอาถึงไหนมัน ข้างในก็เห็ดป่ะเนี่ย
หืม
ข้างใน
no ไม่ทำครับ ทำแต่ข้างนอก
มันแคบนะดูสถานขึ้นนี่บ่
ไม่ครับ
สงสัยจะ
ทำแค่นี้พอครับ
อ๋อ
ทำเพื่ออะไรไม่ถามนะครับ
อ่า อืมเดี๋ยวถามอยู่
อ่าหนึ่งดันทรงตรงนี้ไว้ครับผม อ่า
อืมสอง
สอง อ่าเวลาย่างออกมานะครับ อ่ามันก็ ก้าวขึ้นมาจึ๊บอย่างนี้พักเท้าพักเท้า
เออเอาง่ายๆเถอะ ปูนก็เหลือ อิฐก็อิฐก็เหลือมันวะ
ไม่ค่ะ อันนี้ไปเก็บเศษมาฮะ
ก็นั่นแหละเสร็จอีกไง
ปูนก็โคตรประหยัดเลยนะฮะอันหล่นน้ำเศษนี้เอามาใช้หมดเลยฮะ
อืมดีแล้วนะคะ
ไม่ทิ้งนะฮะ อันขี้ปูนก็ไม่ทิ้งนะฮะ
เราเก็บทุกอ่าทุกเม็ดนะคะ
อัน อันประหยัดซอย เอฟ ซี นะฮะ ยันเพิ่นจนฮะ
อืม
ถ้าเพิ่นจนแล้วเพิ่นสิบ่มีหยังกินนะฮะ
อืม
ความจนมันน่ากลัวจริงๆนะฮะ
ก็นะขอบคุณนะคะคุณใจดีเนาะนะคะตอนนี้ก็คุณใจดีให้เรานะคะทำรั้วค่ะ เน้นไม่เดียวค่ะทำรั้วนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะออยก็ฝากผลิตภัณฑ์เด้อนะคะที่พี่สกินนะคะสร้างมาดีพีชและกา อ่าใบบางนี้เนาะนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะให้ครอบครัวน้องมุกตาได้ค่าคอมเด้อนะคะ ขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะเดี๋ยวเรา อ่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
บ่ อันบ่ฝากที่ซื้อนะฮะซื้อให้แล้วนะ หยอกหยอกหยอกนะครับซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของ เอฟ ซี เนาะนะครับ
อ่านะคะก็อุดหนุนสินค้าได้เด้อนะคะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะนะคะ